มาครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี สองนะครับประจำวันนี้เลยนะครับเป็นทางด้านแนวทางสเต็ปสามตัวนะครับจะไปทางด้านสเต็ปสามตัววันนี้นะครับก็สรุปแนวทางเมื่อวานนี้ครับสเต็ปสามตัวที่ให้ไปครับตัวแรกนะครับรีมาดริดนะครับไปที่เลทปอปาตาคมนะครับต่อไปที่ปอปอนะครับจบที่สามสามนะครับก็ถือว่าหารนะครับตัวที่สองนะครับ ให้อยู่ทางด้านฟูลแลมนะครับลองไปที่ลูกครึ่งนะครับก็ถือว่าวินนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับสูงท่านอันเตสปอร์นะครับไปที่สองลูกครึ่งนะครับก็จบที่ศูนย์ศูนย์นะครับเน่าอันเตสปอร์นะครับสรุปสามตัวนะครับวินหนึ่งตัวนะครับหารหนึ่งตัวแล้วก็เน่าหนึ่งตัวนะครับนะครับก็ถือว่าไม่เข้าเป้าเนาะเอาวันนี้ผมมีแนวทางสเต็ปให้นะครับวันนี้คัดมาให้นะครับสามตัวนะครับมาฝากเพื่อนๆสำหรับตัวหน้าช่องกันเลยดีกว่านะครับส่วนแนวทางบอลเต็งวันนี้นะครับก็ ให้ไปแล้วครับสำหรับแนวทางนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ให้ไปวันนี้ชี้ไปที่ทางด้านโอซาซูน่านะครับในค่ำคืนนี้นะครับลองไปที่ลูกครึ่งได้เลยครับสำหรับบอลเต็งเนาะอ่ะส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้าชมรมนะครับก็มาได้ที่ทางด้านแอปเขียวนะครับมี at sign นำหน้านะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวนะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับมาร่วมสนุกในกลุ่มในครอบครัวของเราครับก็ถือว่าไม่เงียบเหงาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนนะครับแนวทางในค่ำคืนนี้ครับสามตัวนะครับตัวแรกนะครับเป็นรายการสเปนซุปเปอร์คัพนะครับแข่งที่ซาอุดิอาระเบียนะครับก็วันนี้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพบทางด้านโอซาซูน่านะครับก็วันนี้เลทนะครับบาซ่าเปิดมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับประกอบกับทางด้านบาซ่าครับช่วงนี้นะครับฟอร์มไม่ได้ที่จะเอา หรูหราอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับฟอร์มนี่ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่น head to head ที่เจอโอซานมาก็ยิงโอซานไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นนะครับโอซานนะครับช่วงนี้นะครับห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับทางด้านมาโยกาแค่เกมเดียวเท่านั้นครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านโอซาซูน่าได้เลยครับผมว่าบาซาชนะโอซานไม่ขาดแน่นอนครับก็อย่างมากก็เม็ดเดียวก็จะเหนื่อยอยู่แล้วครับวันนี้เนาะให้ลองทางด้านโอซาซูน่าได้เลยครับที่ลูกครึ่งนะครับตัวที่สองครับเป็นรายการโคปาอิตาเลียนะครับวันนี้ทางด้านม้าลายยูเวนตุสครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านโฟชิโนเน่นะครับเตะในเวลาตีสามบ้านเรานะครับมุมมองของผมนะครับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านยูเวนตุสนะครับในเรื่องของสกอร์ครับสูงโอเวอร์นะครับ สองจุดห้า ไปได้เลยนะครับโฟชิโนเน่นะครับ เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีนะครับแต่นะครับเวลาพวกเขาเล่นในนอกรังนี่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับโดนทางด้านคู่แข่งนี่เจาะไข่ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับโฟชิโนเน่นะครับประกอบนะครับช่วงนี้นะครับยูเว่นะครับเล่นได้ดีครับในเกมในบ้านครับยิงคู่แข่งได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับโอ้โหถือว่ากดคู่แข่งนี่กระจายเลยทีเดียวครับนัดที่แล้วก็ ในรายการนี้นะครับกดซาแลไป หกหนึ่ง นะครับส่วนท่านโฟชิเน่นี่พลิกล็อกนะครับเอาชนะทางด้านนาโปลีไป สี่ศูนย์ ครับในรายการโคปาอิตาเลียนะครับก็วันนี้นะครับมาเจอกันครับ head to head ที่เจอกันสองเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับยูเวนตุสเนี่ยก็ถือว่าเป็นบอลสูงนะครับยิงกันเกินสามลูกนะครับทั้งสองเกมนะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ในสกอร์สูงครับสองลูกครึ่งได้เลยครับวันนี้ไปได้นะครับในเรื่องของบอลสูงครับก็ตัวแรกนะครับให้อยู่ทางด้านโอซานนะครับลองไปที่ลูกครึ่งนะครับแล้วก็สูงยูเว่นะครับไปที่สองลูกครึ่งนะครับมาดูตัวที่สามนะครับเป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่เที่ยงคืนเนาะเป็นทางด้านแทบซอนสปอร์นะครับทีมอันดับสามของตารางวันนี้เปิดบ้านพบทางด้านแซมสันสปอร์นะครับทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางนะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมให้เลือกเชียร์ในเรื่องของสกอร์สูงนะครับสูงวันนี้เปิดมาสองลูกครึ่งนะครับก็ให้เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์สูงได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับเจอกันต้องบอกว่านะครับยิงกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สามสี่ เกมที่ผ่านมานะครับโอ้โหนะครับเป็นบอลที่เจอกันนี่ใส่กันแหลกนะครับสามลูกสี่ลูกเลยทีเดียวครับสำหรับแท็บซอนกับทางด้านซัมซุงสปอร์นะครับก็วันนี้สามตัวนะครับมาสรุปให้ละกันครับตัวแรกนะครับยืนไปที่ทางด้านโอซาซูน่านะครับ ลองไปที่ลูกครึ่งนะครับตัวที่สองครับสูงยูเว่ครับสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็นะครับตัวที่สามครับแท็บซอนสปอร์ครับสูงสองลูกครึ่งนะครับ ก็เป็นสามตัวครับแนวทางที่ให้ไปนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับสามตัวนี้นะครับจัดไปได้ครับใครที่ขัดใจนะครับคู่ไหนก็สวนไปนะครับไม่ว่ากันครับเป็นแค่แนวทางนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมมาเป็นครอบครัวของเราได้ที่แอปเขียวนะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับหรือว่าจะมาที่ท่านใต้โปรไฟล์ได้นะครับจากการวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณครับ